นี่เขาเตคีแล้วนะ บัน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  เออบันบันบัน บัน มัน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 บันบันบัน โอ้ยชีวิตโคตรบันเทิงเลยอ่ะโอ้ อ๋ออันนี้ด่านหนึ่งครับด่านหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ ด่านหนึ่งผ่านไปแล้ว ด่านหนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าสู่ด่านสอง โอ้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  ด่านสองจะเละกว่านี้ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยหรือว่ามันแห้งไปแล้วเนี่ย มันน่าจะแห้งไปแล้วก็ โอ้วันนี้ด่านสองครับด่านสองด่านสองเริ่มแห้งแล้วโอ้โห ทางคดเป็นงูเลยอ่ะโอ้โหด่านสองโอ้โห เละเทะ เละเทะเลอะเทอะโอ้ยไปไม่ไหวแล้ว เอ้ยถอนให้แกก่อน ไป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  โอ้ด่านสองผ่านไปแล้ว เออด่านสามด่านสาม เอาดูด่านสามโอ้ด่านสามมาแล้วโอ้โหโอ้ my god โอ้ no โอ้ไปทางไหนเนี่ยไปไม่ถูกแล้วไปทางนี้แล้ววะ โอ้โหโอ้ยดูถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ ด่านสามไปแล้ว ด่านสามไปแล้วครับพี่น้อง เจอด่านสี่ครับ เละเป็นขี้เลยโอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนสตาร์ทไป ด่านสี่โอ้โห โคตรบันเทิงเลยอ่ะโอ้โห ไอ้โอ้ยแล้วไปเจอด่านห้าจะเละกว่านี้ครับ อันนี้ยังไม่จบนะเนี่ยยังไม่จบโอ้โหยังมีอีกยังมีต่อยังมีต่อ มีต่อภาคนี้แล้วครับไม่มีภาคสองแล้ว เดี๋ยวคอยดูด่านต่อไป เอา my god เจอแล้วนี่เลย อันนี้น้องๆมันอยู่ ไอ้กี่ด่านแล้วเนี่ยสี่ห้าด่านแล้วนี่เนี่ย อันนี้ผ่านไปเอ้านี่แหละโอ้นี่แหละบันเทิงนู่นนู่นหน้านู่นบันเทิงมากเลยอ่ะ ไป ซุปเปอร์ไฮเวย์ โอ้โห รถไถน่าจะมาทางนี้หน่อยนะปรับดินให้หน่อยนะ คิดถึงเมืองหลวงเหลือเกินกรุงเทพ คิดถึงกรุงเทพเหลือเกิน กรุงเทพไม่มีหรอกแบบเนี้ย มีแต่ชนบทเนี่ย ไอ้เรามันคนชนบทอ่ะโอ้โห ไอ้เด็กเด็กชนบท <laughs> เด็กชนบทครับ แต่ก็บันเทิงนะเนี่ย อ่าอย่างนี้ยังไม่จบนะครับนี่ยังไม่จบยังไม่จบ เห็นแบบนี้ยังมีต่ออีกยังมีต่ออีก เออ เจ็บดากแล้ว ใครเป็นฤทธิ์สีดวงนี่มาเส้นนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย ฤทธิ์สีดวงแตก <laughs> ต้องขออภัยด้วยต้องขออภัยด้วย โอ้นี่นี่แหละข้างหน้านี่โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ no โอ้ให้ตายเถอะซาร่า มันยอดมากเลยเจ้าจอร์ด โอ้ โอ้อันนี้ก็ประมาณจะทุ่มแล้วครับเนี่ยจะทุ่มแล้วนะแต่ว่าแดดยังไม่รับขอบฟ้า นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละมันทีเด็ดทุกทุกหลุมเลยอ่ะ โอ้ โอ้ โอ้โห ไอตัวเราขี่เองไม่เป็นไรละไอคนซ้อนท้ายนี่แหละครับ ตากล้องนี่นะครับเนี่ย ตากล้องนี่น้ำหนักแปดสิบนะครับเนี่ย เออ เออโคตรมันเลยอะ เลอะเทอะเลอะเทอะ เอ้ยโอ้โห มอไซค์ถ้ามันบ่นถ้ามันพูดได้มันพูดแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว เอาด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายก่อนเข้าคอนกรีต อึ๊บมือ นี่แหละไอ้ข้างหน้านี่แหละไอ้ข้างหน้านี่แหละไอ้ตัว ตัวโจ๊กเลยเนี่ย นี่แหละโอ้โห กว่าจะถึงสวรรค์ ทางสวรรค์ ทางก่อนถึงสวรรค์เอ้าไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ตาลายแล้วมืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ไปทางนี้ไว้เฮ้ยโอ้โห เมื่อเช้าเละกว่านี้นะเนี่ยดีนะมันมีแดดอยู่ เอ้ยดูดูดูทางก่อนถึงสวรรค์โอ้โหซ้ายขวาไม่ไปไหนเอาผ่ากลางแม่งเลยเอาปึ๊บเออ ไป กลับบ้าน